มาพี่น้องกินข้าวนำกัน โอ
มา
้ ตำแจ่วนึ่งปลาครับผม
อันนั้นน้ำฮ้อนเด้อ
ไปไปจี
เราไปกันดีกว่า
เลี้ยว
ฮะ
ไป
ไปเลยเหรอ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำเพชรจ้าเฮ็ดนึ่งปลาเด้มื้อนี้พี่น้องว่าคือกินแตะไก่ตะหมูแท้คือบ่กินนึ่งปลาแน่นึ่งปลาตำแจ่วปลาแดก
ใจ
ผู้ใดอยากได้ปลาแดกเพเด้อสั่งได้เด้อนี่จ้าพี่น้องจ้าปลาแดกเพน้ำแดงอ่องต้องมาจ้าตำแจ่วปลาแดกแซ่บๆขั่วพริกขั่วกระเทียมหอมๆ
เลี้ยว
สวัสดีครับพี่น้องมา
เฮ็ดหวานๆเฮ็ดหวานๆ
มากินข้าวนำกัน วันนี้กินแต่เช้าเนี่ยครับผมสิบเอ็ดโมงครับ
เลี้ยว
จ้ำแจ่วเที่ยเดียวบ่แม่นคนอีสานเด้อคนอีสานต้องจ้ำรัวๆๆๆๆ
ข่อยบ่จำเด้ข่อยคุยเอาอืมเพดานเป็นแผล
เออโอเคโอเค
นั่งเขานั่ง
โอเค
เผ็ด
ไปเก็บนี่ไหม
เอ๊ะ
เอออย่าพูด
กู
อืม
พูดอะ
อืม
เบิ่งตอนปลาแดกข่อยติพูดอะแดงไก่บอยตาสีกคือหยังเนี่ย
อืม
ผู้ใดบ่สั่งสิเสียใจ
หนังอ่ะอืมครับฉีกตอนประแดงอืมอืมอืม
ด้วยตัวอืมตัว
จับจับจับ
อืมอืม
มุกแข่งจับ ยำกินน้ำนัวมัน
แม่
เออเออเออ
好好妹，
เออไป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 
好妹。
ล้างมือบ่ล่ะ
ไม่ เอาบาปข่อยแท้
จักแล้ว มันบ่นัวเด้ ใส่ กับดัก
ดอกแคหลายๆอืมอืมวางไว้
เอา เอา เปลือกให้แล้ว บ่เอาอีก
แต่ว่าต้นนี้บ่เป็นเลย
เป็น บ่ถึงหน้าเนาะลืมใส่ดอกแค
โอ้
แม่น
ใส่ดอกไปไว้ใส่ละ
อืมมาคุ
ไปคิด กองมันลงอยู่
อืมอืม หาเฮ็ด
อืมปลาแดกข่อย
ไปปลูกเพื่อบังลมนี่
เก็บบ่ถึง
ยามลมมา มันฝ่ายามฝนก็ค่อยบังลมเนี่ย อันนั้นเป็นปลา
ผักต้มเพชรกินอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าผักดิบเพชรบ่ค่อยกินจักเป็นอิหยัง
อืม เนี่ยปากดีแต่น้อง
ผักลวกผักต้มเพชรกิน ว่าจะซื้อบักอื้อมาแกงกะทิหมูมื้อแลง ผัวสิกินนำบ่บุ
ผัด ผัดใส่ไข่
ไป อืมแซ่บ ข้าวหิวข้าวบ่ข้าว มานอนเฝ้ามื้อนี้ เจ้าคือบ่มานอน
บ่กิน กินแต่กับแกล้ม ข้าวบ่กินหรอก
ต้องป้อนทีละคำคือเด็กน้อย จั่งกิน อีหลีพี่น้อง
ส่วนมากจะกินก็หมูจะเนื้อจะไก่
เอาข้าวใส่แนวกินให้ทีละคำจั่งซี้ป้อน
กินขนม
คันซั้นบ่กิน
ปาท่องโก๋แพ้ว่าซื้อมาให้ซุมื้อ
คันสิให้มากินแบบในถ้วยในจานคือหมาคนอื่นนี่บ่
ดีตัวไปส่งกาแฟให้กินพร้อม
ต้อง
บ่ส่งโอวัลตินให้กิน
เอาคำข้าวใส่ป้อน จั่งกิน คันซั้นเครียด
เขาเจ้าถามว่าเอ้าเมียแพ้เจ้ากินกาแฟอยู่ซะบ่ยามมื้อเช้าบ่ข้อยซื้อไปหมา <laughs> ซื้อปลาท่องโก๋ไปซื้อซุมื้อ
มื้อละห้าตัว
มื้อละห้าตัวตัวละสองบาทบ่
อืม ซื้อให้หมากินบ่เสียดายเดะพี่น้อง หมามันยังเห่า โจรเห่า
ยังฮักเจ้าของ
อืม
เฝ้าเรือนเฝ้าซานซื่อสัตย์บ่หักหลังหมานี่อืมครับดูดหัวกินปลาเขาห้ามพริก
มามาเนี่ย
อิ่มแล้วบ่
จ้า
โอ้ยอุตส่าห์ลอกปลาให้
มาไหมแม่นะปลาแดกเด้อปลาแดกเด้อจ้าขายปลาแดกจ้า
อืม
มื้อเช้าบักลิ้นฟ้าหลายหลายพี่น้องเอ้ยล้นตลาด
บักลิ้นบักลิ้นฟ้าหายากบ่
หลายคัก เออยามจั่งซี้คือบ่มีคนสั่งแหน่บัดยามมันบ่มีหั้นสั่งสั่งคนก็ได้สั่งเดะบ่แม่นซังสั่งบักลิ้นฟ้ายามมันมีนี่เงียบกริบบ่มีไผสั่งหรอกพู้นล่ะยามมันเบิด
ยามใดยามมัน
ยามมื้อข้อยไปหาบ่ได้พู้นแหล้ว
มันเกิดทุกฤดูเด้บักลิ้นไม้
ข้อยสิซื้อมาปลูกอยู่ต้นมันส่ำใดบุข้อยยังบ่รู้อยู่
ต้นใหญ่เด้อ
พาข้อยไปเบิ่งแหน่เด้อจักมื้อร้านนั้น
ต้นใหญ่เด้อ
อืมต้นใหญ่ก็ช่าง
ส่ำเอ่อ ต้นสะแบงพู้นแหล้ว
โอ้ยแม่นดอก
ต้นใหญ่ใหญ่เลื่อยเฮ็ดเรือนได้พู้นแหล้ว
นอนลูกนอนเดี๋ยวแม่ป่วยนอน
แซ่บพี่น้อง เบิ่งปลา ใส่ตะไคร้ดับคาวพู้นน่ะ หอม หอมผักอีตู่หอมตะไคร้ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ